สวัสดีครับ cast เกมมาแล้วนะครับ วันนี้ แล้วก็แบบ <laughs> มีคนบอกว่าให้ผมเริ่มเล่นตั้งแต่บ้านหนึ่ง คือว่า โอ้โห ผมก็คงจะไม่ได้ขยันขนาดนั้นนะครับ คือแบบผมไม่สามารถจริงๆนะฮะแต่คนที่น่าจะทำได้ก็คือมาร์กนะครับ <laughs> เพราะว่า มาร์กมีเยอะมากดูดิ <laughs> มาร์กจะมาร์กนะ มาร์ก2มาร์ก1เลยครับ ก็ ถ้าอยากหาคนที่คนเล่น อาจจะต้องไปหาคนที่ชื่อว่ามาร์กนะครับ เขามีประมาณแบบ6 ID 7 ID ผมก็ไม่รู้กับเขานะครับ มีเยอะจัด แม่งเขาเล่นได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ ผม ID เดียวก็ไม่ไหวแล้วขี้เกียจจัด นะครับ วันนี้เราอัพ mortar เสร็จอีกหนึ่งกระบอกนะครับ อีกหนึ่งกระบอกอะไรกระบอกแรกนะครับ อีกที่เหลือกำลังตามไป เดี๋ยวเราอัพBuilder Hut แล้วกันนะครับ จริงๆผมก็น่าจะอัพ Builder Hut ก่อนเลยดีกว่าวะเพราะว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ มันแบบฮิวป้อมได้นะ ไปตีกันเลยดีกว่า เอ้า กล่องหมดแล้ว ผมเพิ่งรู้ว่ากล่องมันมีหมด โอ้โหงี้ผมน่าจะรีบเล่นเมื่อวาน10กว่ากล่องผมอุตส่าห์ค่อยๆเก็บแม่งหายหมดเลยทีนี้ ช่างมันแล้วกันนะครับ10กล่อง โอ้โห ช่างมันได้เหรอ10กล่อง เยอะจัด โอ้โห อะไรวะ ผมนึกว่ามันยังไม่หมดเร็วๆนี้ อะไรเนี่ยหมดเร็วจัง หลังนี้เลยแล้วกันนะครับ Flame Finger ด้านบนไป ไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วก็ใช้ คือบ้านนี้มันกระจุกอัดแน่นอะไรกันขนาดนี้วะ ป้อมอาวุธแม่งแบบ กระจุกกันจัดอะ เดี๋ยวลดเสียงเกมก่อนนะครับ ดังมาก ผมอยากให้มันเข้าไปข้างในจังเลย เข้าไปเลย โอ้ โอ้ย โอ้ มันจะออกอย่างเดียวเลย เข้าไปข้างในเลย เข้าไปข้างในยัง <laughs> มันวิ่งออกอย่างเดียวเลยอ่ะ ควบคุมยากจริงๆนะครับ คนคนนี้ อยากได้ Town Hall แต่คงไม่ได้นะ โอเค ปล่อยแม่งไป น่าจะตายหาเร็วนี้ครับ Archer Queen ด้านบน ตรงนี้ Fireball ปุ๊บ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  Electro Titan ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมายาจัมตรงนี้โดดเข้าไปเลย ดึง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  ดึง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  แล้วตรงนี้ครับข้างล่างคิงก็เคลียร์งาน เนี่ย บ้าน14เราเอาไหวนะครับ บ้านนี้คือเขาอัดทุกอย่างเข้าไปแน่นจัดเลยนะ ผมก็งงว่าเขาจะยัดอะไรขนาดนั้น Single Inferno King น้อง โอ้ สุดยอดจริงๆ <laughs> ตายแน่นอน โอ้ย เป็นยังไงเล่า ฉลาดจัดนะครับ วิ่งหลบออกมาได้ โอ้โห ฉลาดจริงๆ เอาไปเลย10คะแนนกับความฉลาดนี้ ส่วน Electro Titan ฝั่งนี้ว่ายังไง โอ้ยังเสียดายอยู่เลยว่า10กล่องอะโอ้เรื่องนี้ผมเล่นให้มันหมดไป ไม่มีใครเตือนด้วยนะใจร้ายใจดำจริงๆ <laughs> Baby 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 ตุ้งตุ้ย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 ช็อตช็อตช็อต หลังแรกก็100แต่บ้านนี้บ้าน14นะครับอาจจะไม่นับเป็นบ้าน14ที่เพิ่งอัพด้วย <laughs> แล้วก็เก่งเหลือเกินนะครับ เราใกล้ขึ้นไททันแล้วด้วยนะตอนนี้แชมเปี้ยนกว่าโอ้400,000เองเหรอน้อยจัง ขอสักนี่แหละครับขอสักล้านหนึ่ง มีรูให้ด้วยนะ เอางี้ผมต้องแบบใช้สมองอันใหญ่โตของผมคิดแล้วนะครับ ซึ่งคิดไม่ค่อยจะออก มันก็ตรงนี้แหละที่ผมคิดคือแบบตรงนี้มันมีรูใช่ไหม ผมอยากให้มันเข้าไปข้างใน โอ้ฐานแคนอีกแล้ว เป็นไปได้ก็อยากให้มันไม่มีฐานแคนเพราะว่าตรงนี้มันจะลำบากผมมาดิ เฮ้ยมันวิ่งเข้ามา <laughs> เข้าไปมันจะออกมาทำไมเนี่ย โอ้ยแย่จัง และทหารแคนเขามีบอลลูนอยู่ลำเดียวหรือไงวะ คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมรออาชูควีนยิงเอ็กโบปุ๊บโอเคมันก็จะได้เคลียร์ตรงนั้น ส่วนเลเวลแชมเปี้ยนผมก็ทำอะไรของมันไปเถอะ ต้องปาแล้วมั้งเอ้า โอ้ต้องปาตรงนี้ก่อนด้วยโอ้ ใครบอกมันมีแค่ตัวเดียวแม่งมีเป็นร้อยตัวเลย เอ้ย เอ้ย นี่แหละครับน้ำยาลงหุ่นก็ยังมีประโยชน์อยู่ เอามันหลบการโจมตี <laughs> ส่งพลังจัดๆ2ขวดปาเล่นไปเลยนะครับ เย้ ตีบ้านทำไมเจอบ้าน14บ่อยจังนะครับมหัศจรรย์จริงๆโอ้ดูพลังสายฟ้าช็อตเอื้อเอื้อเอื้อ เอ้ยผมลืมเก็บ clan game มาเลยนะตอนนี้ไม่มี clan game ให้ทำอยู่ครับพลาดได้อย่างไร ถ้า Electro Titan มันสามารถช็อตกำแพงไปด้วยได้ผมบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ว้าวจัดๆว้าวซ่าเลยนะครับ ช็อต ช็อต Electro Titan รวมพลังช็อตไฟฟ้า ได้มาอีก1 ล้านนะครับ แล้วตรงนี้อีกนิดหน่อย โอเค เราอัพได้แล้วนะสำหรับ Builder Hut ก็อัพไปเลย ตุ้ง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  ตอนนี้ผมกำลังนึกอยู่ว่าผมอัพเพจเฮาไว้อยู่หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือไม่ เรามาอัพอะไรได้นะ ยักษ์ อัพยักษ์ไปแล้วกันนะครับ ยักษ์ เฮ้ย เราออกเสียงยักษ์มันต้องเป็นยักษ์ ยักษ์ด้วยนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันวะ ยักษ์ ยักษ์ อะไรวะ งงวะ ช่างหัวมันไปนะครับ ตัดต้นไม้ก่อน ต้องปล้นอีกรอบไหม เริ่มขี้เกียจแล้วอ่ะ อีกสักไม้นะครับ คือเราใกล้ขึ้นไททันแล้วไง อ้าว ใกล้ขึ้นอะไร ไม่ได้ใกล้ขึ้นด้วยซ้ำ ไม่เป็นไร แถม ใจดีนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ผมอยาก3ดาวอีกสักหลังหนึ่ง โอ้ มันมีแต่บ้าน14ให้ผมตี ผมไม่ได้อยากจะโชว์ <laughs> โชว์เก่งกับบ้านที่อ่อนกว่านะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ร้อยขึ้นมาเดี๋ยวผมเขินอีก แม่งเอ้ย รอยัลแชมเปี้ยนอย่าทำให้ผิดหวัง มันก็จะเข้ามาตรงนี้ล่องหนครับผม ยังไงยังโอม ล่องหนครับผม โอ้โห ฮีโร่เนี่ย ไปไกลๆเลยได้ไหม นั่นไง เอ็กโบเวน โอ้ ฉลาดมาก วิ่งเข้าวิ่งออก มันไม่ควรอยู่ใกล้ฮีโร่นะเนี่ย โอ้โห skill ลั่นด้วย เออ ดี ฮีโร่วิ่งเข้ามา ถ้าอย่างนี้จะไปตี Town Hall วะอ่าฮะ What ตี scatter shot โอ้ my god น่าจะตายหาแล้วนะ ปล่อยมันไป แล้วตรงนี้ก็เอา king เดินไป Town Hall ไม่แตก เศร้าเหลือเกิน เศร้าก็ต้องไปต่อนะครับ ตีจากด้านนี้แล้วกัน Fireball ยาโจด โอ้ย มันปาให้มันคุ้มยากว่ะ ช่างมันนะครับ ไม่ต้องเน้นคุ้มแล้วเน้นเข้าไปก่อน <laughs> โอ้ โดนเอ็กโบยิง โอ้ no ไม่ satisfy เลยว่ะ ช็อตมัน ช็อตมัน สวย เอ้า กำแพงมีรู <laughs> เฮ้ย คนสร้างบ้านแม่งสร้างดีว่ะ อ๋อ แต่มันทำให้เดินเป็นวงเวียนเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นแผนหรือเปล่า สร้างบ้านเป็นแบบแนววงเวียนให้เดินนะครับ แต่หยุดผมไม่ได้หรอก ในวงเวียนอะไรเนี่ย ติ๊งตอง เฮ้ย Warden ฉลาดหรือเปล่าครับ แม่งเดินออกมาเพื่อช่วยตรงนั้นตีกำแพง โอ้โห แม่ง200 IQ หรือเปล่าอ่ะ ฉลาดจัด ผมต้องตีอีกไม้ด้วยเนี่ย ขอบ้าน15ได้ไหม ผมตีบ้าน14จนเขาจะเรียกผมเป็นราชาบ้าน14 <laughs> Electro Titan มันตีกำแพงอะไรกันเนี่ย ตีอันเดียวกันดิน้อง เหลือแค่ Town Hall แล้วเหรอ เร็วมาก อ๋อ ยังเหลือข้างล่างอีก โอ้โห มันเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย ใครเนี่ยข้างล่าง อ๋อ ไอ้ Royal Champion เอ้ย น้ำยากระโดดยังอยู่อีกเหรอ มันอยู่นานมากเลยนะครับเนี่ย น้ำยากระโดดอะ <laughs> ผมปาตั้งแต่กี่นาทีมันยังอยู่ เนี่ย พอมันเป็นวิธีการตีแบบใช้ Royal Champion กับน้ำยาล่องหนมันดูช้ามากเลยนะครับ ถึงมันจะดูแบบดีก็จริงแต่มันช้าเหลือเกิน กว่ามันจะกระดึบ อ่ะอีกไม้นึง อีกหนึ่งไม้ บ้าน15ได้ไหม ขอบ้าน15โอ้โห บ้าน16เลยเหรอ 15แต่ว่าบ้านนี้กึ่งกึ่งล่างนิดนึง แต่ผมไม่สนใจนะครับ มันจะยังไงก็เรื่องของแม่งนะครับ <laughs> ผมจะใช้ Royal Champion ไปทางด้านบนแล้วกันนะครับ อยากได้ Monolith ดังนั้นก็ไปเลย ปาน้ำยาล่องหนก่อนเลยแล้วกัน มันจะได้เข้าไปลึกๆเลย อึ๊บ โอ้แล้วอย่างนี้ตีมาท่าแน่เลย อ๋อ ได้อยู่ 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 ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เอา Archer Tower แล้วก็เอา Monolith ต่อ เอ้ย โอ้โห เกือบ ถ้าได้ Town Hall จะดีมาก มาดูว่าจะได้ Town Hall ไหม ปึ๊บ เรียบร้อย น่าจะได้ Town Hall นะครับ 2 ขวดน่าจะพอสำหรับ Town Hall อยู่ โอ้โห ไม่ต้องนับเวลากะเอาอย่างเดียว กะเอาอย่างเดียวน้อง กะแบบแม่นๆ แล้วก็เอา King เคลียร์ที่เหลือ Archer Queen เคลียร์ที่เหลือ โอ้ แผนจัดนะครับ ตอนนี้เราได้ Town Hall มาแบบง่ายดาย แล้วก็ตีด้านล่างเลยนะครับ ปายาดงยาโดด แล้วก็ใช้เจ้านี่มาช่วยดันเข้าไปนะ สเต็ปดันทุลังเนี่ย สเต็ปดันทุลังรู้จักว่า เคลียร์แบบบรูทบรูทเลยนะ บรูทบรูท ช็อตช็อต fireball เข้าไปข้างใน บึ้ม โอ้โห เคลียร์แบบนี้ก็สวยดีครับ มันสวยอะไรขนาดนี้ โอ้โห มหัศจรรย์จริงๆ โอ้ระช็อตช็อตช็อต โอ้โห มันเป็นการตีที่ดีเหลือเกิน บ้าน15นะครับ หลังนี้บ้าน15นะ โอ้โห ผมเป็นเซียน Electro Titan หรือเปล่า เนี่ยครับ ผมต้องหาอะไรที่มันใช้ง่ายๆ กับสมองโง่ๆของผม ให้ผมไปใช้แบบเซตที่มันแบบใช้หาหลายๆตัวแม่งยากเกิน นี่ต้องประมาณนี้ ไม่มีส้นตีนอะไรเยอะนะครับ <laughs> ไม่มีส้นตีนอะไรเยอะ แต่ผลออกมาดี อ๋อ ดีจัด คิงตีกำแพงไปกี่อันแล้วนะครับ อยากรู้เหลือเกิน ตีไม่หยุดเลย โอ้ มีใครจะฉลาดวาร์ปขึ้นไปได้ไหม เรียบร้อยนะครับ วันนี้100ดาวทุกหลังนะ 100% ทุกหลังเลยนะครับ ไม่มีหลังไหนที่พลาด ก็บาบุย ก่อนบาบุยอย่าลืมแลกนะครับ เพราะมันสำคัญต่อจิตใจ